มื้อนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตกลมพัดวีวี วันนี้เราจะไปซื้อรองเท้าให้สามีกันจ้า สามีบ่นว่าไม่มีรองเท้าใส่ ภรรยาซื้อแต่ของตัวเอง วันนี้เลยจะไปดูรองเท้าให้จ้ากันค่ะว่าวันนี้คุณสามีจะได้รองเท้าแบบไหนไปกัน
เดี๋ยวมาดูกัน เมษายสองสองจ้า
เมื่อเรามาถึงห้างแล้วเราแวะดูของตัวเองก่อนเลยจ้า ของสามีไว้ที่แฟชั่นเกาหลีช่วงนี้ก็จะประมาณนี้จ้า
หลัง
สีจะไม่มีฉูดฉาดนะคะ จะเป็นสีคุมโทนจ้า สีขาวสีดำเราแวะดูของตัวเองแล้วเราจะพลาดไม่ได้ที่จะหยิบติดไม้ติดมือมาจ้า
หลังจาก
มึงคือว่าสิมาซื้อให้ผัว
มาเบิ่งแบรนด์นี้เพิ่นลดราคา อ๋อวันนี้ไม่ลดแล้ว มากับไอ้เดือนมื้อนั้นลดราคา
มื้อวันเสาร์ที่ผ่านมามาเดินเทื่อนึงแล้วเด้จ้า แต่ว่าซื้อบ่ได้เพราะว่าอินทอกมานำบ่ได้ลองฮอดเสื้อผ้ามื้อนั้นลดหลายอีหลีจ้า มื้อนี้แวะมาเบิ่งอีกรอบนึงบ่ลดแล้วเสียดายคักอีหลีจ้า
ถ้าลดราคาอยู่นี่ พี่น้อง หมื่นเก้าหรือก็จะประมาณสี่ห้าร้อยบ้านเฮา มึงมองกูเฮ็ดหยังอีนี่กูสิตบกะโหลกมึงเด้ เกงยีนตัวละหมื่นเก้าพี่น้องมันเป็นโซนเซลล์ของ บางทีแฟชั่นเกาหลีเราก็เข้าไม่ถึงเขานะคะ เขาเจ้าสิใส่อิหยังที่เป็นแปลกๆ ใส่อุยุอะยะจักหน่อย ลางเทื่อข้อยก็เข้าบ่ถึง ต้องเบิ่งอันใดที่คนหุ้มหลายหลาย แต่คันหุ้มหลายแล้วก็เป็นทรงแม่ป้าแหน่จักหน่อย เข้าไม่ถึง อันนี้ก็สิเป็นคือจั่งคล้ายคล้ายเอาเลตเนาะจ้ะ เอาเลตบ้านเรา ก็สิเป็นของถูกแหน่ รองเท้ากระเป๋า รองเท้าคลอส สามหมื่นเก้า สี่หมื่นเก้า
เหมือนทุกครั้งจ้า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มื้อนี้เราสิมากินก๋วยเตี๋ยวเกาหลีจ้า
พี่น้องข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเกาหลี สิให้มาหยังหลายกะด้อแท้ เอ้า ข้อยสิคนจั่งใด จนล้นถ้วยแฟะแฟะ ข้อยสิบ่ได้สาน้ำซะก่อนบ่จั่งค่อยกิน เว้ย เซตนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยวอนจ้า หรือประมาณสองร้อยกว่าบาท เออ ข้อยสิคนก๋วยเตี๋ยวจั่งใดก่อน
ข้อยก็มองก๋วยเตี๋ยวไปจ่มไปจ้า จักสิคนแบบใดมันล้นถ้วยคักแน่จ้า ให้มาหลายก็โพดก็โพ ให้หลายบ่เท่าใดเดะจ้า มีแต่ถั่วงอก
แซ่บบ่แซ่บซิมก่อน อืม แซ่บ อร่อยแบบนัวๆสไตล์เกาหลี
หลังจากที่ซดซีมเบิ่งแล้ว รสชาติก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือไม่มีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลจ้า ไม่งั้นจะได้ปรุงแบบอร่อยๆแบบบ้านเรา เขาจะให้มาเป็นซอสนะคะ ซอสสีดำๆหวานๆจ้า แต่ชิมดูแล้วน่าจะใส่ไม่ได้จ้า น่าจะไม่เข้ากันหลังจากที่เฮาจ่มเป็นเวลานานก็ได้เวลาที่จะต้องกินแล้วจ้า
อืม
เฮาก็สิมาปุ้มเส้นปุ้มๆแบบนี้น้ำราดจักหน่อยจ้า
ร้านไทยก็บ่ได้
มื้อนี้เฮาสิกินแบบพี่ไทยก่อนนะคะ
จ้า
คือกินเข้าไปพอคำแล้วก็กัดเส้นออกจักหน่อยจ้า บ่ซั้นมันสิสมักจ้า หลังจากนั้นเฮาก็จะมาซดน้ำกอกตามลงไป นี่คือกินฉบับพี่ไทยจ้า
คันเกาหลีเขาบ่กัดเด้อจ้ะ เขาสิหุบเข้าไปจนสุดพู้นล่ะ
ส่วนคำนี้เฮาสิมากินแบบเกาหลีลองเบิ่งจ้า คือไล่เข้าไปเลย เส้นยาวปานใดก็ไล่เข้าไปแบบนี้ละจ้า นี่คือสไตล์เกาหลีที่เขากินกันจ้า บ่กัดเส้น
อันนี้กินแบบเกาหลี
แต่ก็ยังอดบ่ได้ที่สิซดน้ำกอกตามจ้า หลังจากที่เฮากินแล้วเฮาก็จะไปเดินซื้อรองเท้าให้คุณสามีต่อจ้า มาฮอดร้านรองเท้าแล้ว มาเบิ่งจ้าว่าสิได้แบบใดไปให้คุณสามีนะคะ มื้อนี้ร้านรองเท้าก็ละลานตาซะเหลือเกินจ้าคิดในใจนะคะ
ก็ยังมาแอบ
หรือกูสิเอาไปนำจักคู่ เพราะว่าอีกเด้ อยากได้อีกแล้วจ้า รองเท้าอยู่บ้านใส่ก็บ่ทันได้ครบเต็มตู้อยู่ มาเห็นยามใดก็อดบ่ได้ที่สิซื้อกลับไปจ้า แต่ว่างวดนี้เอาให้สามีก่อนจ้า ของเจ้าของหลายแล้วอดเอาซะก่อน มาเบิ่งจ้ามื้อนี้ นี่คือ Adidas จ้า ร้านรองเท้าใหญ่ๆนะคะก็สิเป็นโซนอยู่โซลเด้อจ้า อินชอนจะบ่ค่อยมีจ้า ถ้าจะเป็นโซนแฟชั่นเลยควรจะไปที่โซลนะคะ แถวฮงแด แถวเมียงดงจ้า ตรงนั้นนะคะจะเป็นที่ช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวจ้า อันนี้ก็สิมีพอได้ซื้อจ้า อันนี้รุ่นแวนนะคะ ข้อยก็อยากได้อีกแล้วจ้า เบิ่งรุ่นใดก็อยากได้ มีตั้งแต่อยากได้นะคะ แต่ว่าจักสิเอาไปใส่ไสจ้า อยู่ตู้ก็ล้นแล้ว บ่ใส่จักเทื่อ ซื้อไปแล้ว อันนี้ก็หน้าร้อนแล้ว มีแต่รองเท้าผ้าใบเต็มตู้เลย Discovery ก็น่ารักตะมุตะมิไปอีกแบบนึงจ้า มีหลายรุ่นหลายแบบให้เบิ่งเลยจ้า ตื่นตาตื่นใจ ข้อยก็อยากได้ แต่ข้อยก็ต้องอดไว้ก่อนจากที่เราเดินวนรอบร้านแล้ว
หลัง
และนี่ก็เป็นรองเท้าที่ซื้อให้คุณสามีจ้า ข้อยฟาดไปสองคู่เลย ไผบอกมันอยากจ่มให้ข้อยดีนักนะคะ จัดไปเลยสองคู่จ้า คุณสามีจุ๊บๆไปเลย นี่จ้า แบบนี้ล่ะงามบ่จ้า เบิ่งสามีข้อยสิมักนำข้อยบ่
มื้อนี้
เปย์ผัวไป หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน วอนจ้า หรือประมาณ สามหรือสี่พัน บาท
เปย์ผัวแล้วกลับบ้านได้
มื้อนี้แม่ก็สิเลาะประมาณนี้จ้า กลับบ้านรอรับลูก อันยอง